สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ควาญจอร์ดนะคะ ก็หยุดงานเนาะ นานๆทีจะได้แวะมานะคะ พาสาวๆนะคะ มาดูแลสาวๆนะคะ วันนี้จะพาสาวๆไปอาบน้ำก่อนที่จะไปเดินออกกำลังกายเนาะนะคะ นี่ก็คือเดือนเพ็ญกับควาญจอร์ดเด้อ ลำดวนกับคุณตาล่วงหน้าไปก่อนทางนู้นแล้วนะคะ วันนี้ เพนจ้องมอง จ้องมองมีอะไร <laughs> จ้องมองมีวัวนะคะ จ้องมองงัวนะคะ นางไม่ค่อยถูกกับวัวกับม้านะคะ ส่วนลำดวนไม่ถูกกับม้ากับแมวค่ะ วันนี้จะควาญจอร์ดก็มาดูแลนะคะ ควาญจอร์ดก็คือน้องชายเด้อนะคะ น้องชายแท้ๆของควาญลี่เองนะคะ ก็ได้แยกครอบครัวไปแล้วนะคะ นานๆทีจะแวะมาดูแลสาวๆนะคะ วันนี้ต่อคิวอาบน้ำกันก่อนค่ะ อาบน้ำแล้วค่อยไปเดินกันเนาะนะคะ โอ้ มื้อนี้คือมีงัวหลายแท้ ก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็พาสองสาวมาเดินนะคะ ออกกำลังกายกันสักหน่อยเนาะนะคะ วันนี้ก็ได้ปิดไลฟ์แต่วันนะคะ ปกติก็จะเดินแค่ช่วงเช้านะคะ หนึ่งรอบนะคะ วันนี้ก็เพิ่มช่วงเย็นมาด้วยนะคะ รู้สึกว่าขี้โพตันๆอยู่เด้อ <laughs> รู้สึกว่าขี้โพตันๆแล้วเด้อนะคะ ลำดวน มาถึงตรงนี้ก็เป็นบ่อจระเข้นะคะ พี่เคหายไปไหนหมดนี่ พี่เค โอ้ นี่ พี่เคขึ้นมานอนบนบ้าน ก็จะรกๆหน่อยนะคะ นี่ยังไง <laughs> บ่แนมทางเนาะ ให้ช้างพาไปเนาะ <laughs> บ่แนมทาง ต้องขี่ไว้นะคะ เพราะว่าถ้ามาพร้อมกันสองเชือกนะคะ ถ้าบ่ขี่กะนางกะสิแล่นไปตามอำเภอใจเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องขี่เขาตลอดนะคะ นอกจากวันไหนถ้ามาเชือกเดียวนะคะ ก็จะพาเดินกันได้อยู่นะคะ อันนี้ก็มาพร้อมกันสองเชือกนะคะ ก็ปล่อยไม่ได้นะคะ ต้องขี่นะคะ ต้องขี่ ไปเลย ไปเลย หาเล็มหญ้านำทาง หญ้าแห้งๆก็กินนะเพ่น ตื่นแขนเนี่ย <laughs> หาเล็มหญ้าก่อนเพ่นว่า เออ จระเข้ก็ว่ายน้ำเข้ามาทักทายริมฝั่ง <laughs> เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดูจระเข้กันบ้างเนาะนะคะ ตอนทำงานก็สาวๆก็จะเดินทางนี้นะคะ รอบใหญ่เนาะ รอบใหญ่ 15 นาทีนะคะ พักหาเล็มหญ้ากันสักหน่อย จะได้ออกกำลังกายไหมนี่ <laughs> อันหาแนวกินแล้วข้างทาง <laughs> บ่แม่นมาออกกำลังกายเดมา อั่น เล็มหญ้าไปพร้อม อึงลึงอ่างลางอยู่มื้อนี้บ่ทักทายเลยมื้อนี้ บ่ส่งเสียงเลยนะคะมื้อนี้ แวะขัดตัวสักนิดสักหน่อยนะคะ อิ่มไปนั่น หากินหญ้าธรรมชาตินะคะ มาเด้อ มาเด้อ แต่ลำดวนก่อนนะคะ เดือนเพ็ญยังบ่ทันอิ่มวะนั่น <laughs> เดือนเพ็ญยังไม่อิ่มหรือเปล่า ยังไม่มานะคะ โอ้ ยุงคือหลายแท้ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักของพี่ๆนะคะ ที่ยังอาศัยอยู่ข้างในนะคะ พี่ๆพนักงานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มรกเริ่มร้างแล้วนะคะ ก็จะมีพี่ๆพนักงานที่ยังอาศัยข้างในนะคะ ก็จะรดน้ำก็จะเก็บกวาดขยะตัดหญ้านะคะรดน้ำต้นไม้อยู่ตลอดตลอดนะคะ ก็ยังดูแลกันอยู่นะคะ นี่ก็คือหลวงพ่อทันใจนะคะ มาแต่ลำดวนเดือนเพ็ญบ่คือบ่มาเฮ็ดหยังอยู่เดือนเพ็ญ สงสัยกินบ่ทันอิ่ม คุณนะคะ กำลังสอดมา อยากกินต้นกล้วยเขาอีก <laughs> ได้ของกินมาพร้อม ห่อมากินพร้อม กินแล้วบ่พอห่อมากินพร้อมนะคะ มันแม่นสิมาออกกำลังกายบ่เพ่นเอ้ย มื้อนี้ทำความสะอาดใหญ่แล้ววันอาทิตย์ วันอาทิตย์พี่ๆข้างในก็จะช่วยกันทำความสะอาดนะคะ พี่ๆที่ยังดูแลรักษาปางของเราก็ยังมีอยู่นะคะ เครื่องดากเดือนเพ็ญลำดวน เครื่องดากเดือนเพ็ญมายางต่อดาก ไปก่อนไป คนหนึ่งก็อยากแซง คนหนึ่งก็บ่อยากให้แซง คนน้องก็อยากแซง ยายดวนก็บ่อยากให้แซง เบิ่งฮอยถู เลินหมดอีกแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเกยเหมือนกันนะคะ เป็นเกยไว้รับลูกค้าตั้งแต่นี้ อันนี้เป็นเกยแรกเลยนะคะ ของปางนะคะ ก็ดั้งเดิมแล้วนะคะ ก็มีการต่อเติมเข้ามาในตรงนี้นะคะ มีการต่อเติมเข้ามาในนะคะ แล้วก็มีการขยายเป็นสองที่นะคะ เพราะว่าที่ช้างอยู่ไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่ามันแคบนะคะ ตอนแรกก็เลยเพิ่นนะคะ ขยายเป็นสองที่นะคะ สองเกยนะคะ กลางวันก็ไม่มีใครมาพักนะคะ ตรงนี้ โอริยางบ่ทันละเด้อวันนี้ ก็ตอนเช้าหนึ่งรอบ ตอนเย็นหนึ่งรอบนะคะ เบาๆนะคะ วันไหนไลฟ์เสร็จค่ำก็ไม่ได้เดินตอนเย็นนะคะ ก็ได้เดินแต่ตอนเช้านะคะ อันนี้ก็พ่อควานกับควานจอดนะคะ ก็จะได้พาสาวๆไปเข้าที่พักนะคะ วันนี้เช้าหนึ่งรอบเย็นหนึ่งรอบก็พอนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่เกยนะคะ ที่เราเข้ามาพักตอนกลางวันนะคะ หลบแดดหลบฝนกันอยู่นะคะ สายไฟเด้อ แวะกินกิ่งไผ่ก่อน นี่นะคะ ตรงนี้ก็ยังรกร้างอยู่นะคะ ไปเข้าหลักเลยนะ ย่างรอบเดียวพอ ลำดวนล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะคะ ก็ที่พักของเราก็จะอยู่ทางนู้นนะคะ เดินลัดสนามไปอีก ลัดสนามไปอีกนะคะ ตอนนี้ก็จะได้พาไปเข้าที่พักแล้วนะคะ ก็หนึ่งรอบก็จะอยู่ประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช้างตกงานนะคะ ที่พัทยานะคะ พังลำดวนเดือนเพ็ญด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า